ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของสรพงษ์ ชาตรี EP.3 พ.ศ. 2522 ไอ้ถึก รับบทเยี่ยม ภาพยนตร์ ไผ่สีทอง รับบทไผ่ ภาพยนตร์ ฝนหลงฤดู ภาพยนตร์ วิมานไฟ รับบทภูมิเรศ ภมรชัย ภาพยนตร์ รอยไถ รับบทไอ้ลือ ภาพยนตร์ ครูทิม ภาพยนตร์ ไฟรักใต้น้ำ รับบทบุญ ภาพยนตร์ ขยะสังคม ภาพยนตร์ รักประหาร ภาพยนตร์ ข้าชื่อไอ้เพลิง รับบทไอ้เพลิง ภาพยนตร์ ถล่มจอมอิทธิพล ภาพยนตร์ สุดห้ามใจรัก รับบทคมศักดิ์ ภาพยนตร์ เสือภูเขา รับบทเล่าทง ภาพยนตร์ แผ่นดินเถื่อน รับบทคมสัน สุชน ภาพยนตร์ กามเทพหลงทาง รับบทวิจักขณ์ ภาพยนตร์ ในม่านเมฆ รับบทภาดา ภาพยนตร์ ไผ่แดง รับบทแกว่น แก่นกำจร ภาพยนตร์ สวรรค์ปิด ภาพยนตร์ น้ำใต้ศอก ภาพยนตร์ มนต์เรียกผัว ภาพยนตร์ อยู่อย่างเสือ รับบทเสือ กลิ่นศักดิ์ ภาพยนตร์ ลูกทาส รับบทแก้ว ภาพยนตร์ แม่ค้าขายผัก รับบทอาชวี ภาพยนตร์ บ้านไร่นาเรา รับบทชาญ ภาพยนตร์ นักเลงบ้านนอก ภาพยนตร์ อยู่กับก๋ง รับบทครูบรรยง ภาพยนตร์ สามคนผัวเมีย รับบทรณชัย ภาพยนตร์ ปริศนาแห่งหัวใจ รับบทจักรวรรณ ภาพยนตร์ ไร้เสน่หา รับบทอนุพลและนิกร ภาพยนตร์ กำนันโพ รับบทโพและกำนันโพ ภาพยนตร์ ดอกไม้ร่วงที่แม่ริม รับบทลูกของสร้อยฟ้า ภาพยนตร์ ไม่มีคำว่ารัก รับบทครูพละ ภาพยนตร์ ไอ้คลั่งทะเลโหด รับบทไอ้คลั่ง ภาพยนตร์ ถุยชีวิต รับบทเพชรขุนทอง ภาพยนตร์ แม่เขียวหวาน ภาพยนตร์ บัณฑิตเหลือเดน รับบทอิทธรัตน์ ภาพยนตร์ โทนทุ่งกระทิง รับบทโทน ภาพยนตร์ พ.ศ. 2523 นายฮ้อยทมิฬ รับบทนายฮ้อยเคน ภาพยนตร์ หยาดพิรุณ รับบทกฤษ ภาพยนตร์ ดอกแก้ว รับบทไม้ราชัน ภาพยนตร์ จับกังกรรมกรเต็มขั้น ภาพยนตร์ มันต้องสู้ รับบทไทย ภาพยนตร์ ช่างเขาเถอะ รับบทเว ภาพยนตร์ หงส์หยก ภาพยนตร์ ไฟนรกขุมโลกันตร์ ภาพยนตร์ ฝนตกแดดออก รับบทโอชา ภาพยนตร์ ฉุยฉาย รับบทไอ้เติม ภาพยนตร์ แถมแหลกแจกสะบัด ภาพยนตร์ นายอำเภอคนใหม่ รับบทนักศึกษาพรชลิต บุญโชค ภาพยนตร์ มันมือเสือ รับบทเสือ ภาพยนตร์ เสือน้อย รับบทเสือน้อย ภาพยนตร์ จากเธอที่เขาพิง ภาพยนตร์ ฆ่าเพราะแค้น รับบทไทย ภาพยนตร์ สันกำแพง รับบทกานต์ การุณ ภาพยนตร์ พ่อจ๋า รับบทนายพร ภาพยนตร์ ผิดหรือที่จะรัก รับบททิวา ภาพยนตร์ เจ้าพายุ รับบทพายุ ภาพยนตร์ รุ้งเพชร รับบทเพชร ภาพยนตร์ ไอ้ย่ามแดง รับบทเอก ภาพยนตร์ รักเธอสุดหัวใจ รับบทนรินทร์ ภาพยนตร์ โชคดีที่รัก รับบทนนท์ ภาพยนตร์ คลื่นเสน่หา รับบทเอกลิน ภาพยนตร์ สองพยัคฆ์ รับบทคำวัน ภาพยนตร์ ผู้หญิง ภาพยนตร์ จากครูด้วยดวงใจ รับบทครูพงษ์ ภาพยนตร์ ผีหัวขาด รับบทไอ้แก้ว ภาพยนตร์ ยอยอดยุ่ง รับบทยุทธ ภาพยนตร์ คู่โจร รับบทเอ๋ ภาพยนตร์ สองเสือชาตินักสู้ ภาพยนตร์ เมียสั่งทางไปรษณีย์ รับบทเสี่ยวระดับชาติ ภาพยนตร์ เกียรติศักดิ์รักของข้า ภาพยนตร์ อาอี รับบทต้น ภาพยนตร์ จอมราวี ภาพยนตร์